แต่ก่อนจะนอนนี่เดี๋ยวขอกราบคอเป็นสิริมงคลสักหน่อย
เอาเดี๋ยวก็นอน
นะ
แก้วมีใครมาหาหน้าเวที
ใครอ่ะ ฮะใครอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
เมียกู กำลังตั้งท้องว่าทำไมใหญ่จังเลย
เออ เมียจริงป่ะถ้าเมียจริงต้องทำอะไรก็ให้เขาเห็นด้วยนี่ครับ
เออ
เออน่าอิจฉาครับ
หลับฝันดีแล้วกูอ่ะ
มาแล้วครับเจ้าหนุนเฮ้ย
โอ้ยใจหายใจคว่ำหมดเลย ฝันไม่ดีเลยแม่ฝันว่ามีตลกจะมาขโมยทองอะเด็ก
ฝันแม่นซะด้วย
ดีนะยังอยู่หลับต่อ
โอ้โห ฉลาดซะด้วยเอาทองไปหนุนหัว ถ้าเกิดเราดึงทองออกมาเนี่ยหัวมันก็ตกพื้นมันก็ตื่น วิ่งไล่จับเราทัน ทำไงดีวะเนี่ย เออ แต่เขาว่าถ้าเกิดคนจะจามเนี่ย พอจามปุ๊บหัวมันก็กระดกปั๊บ พอหัวกระดก เราก็ขโมยทองไป หาอะไรแหย่จมูกดีกว่า ตาฝาดไปวะเนี่ย อีกทีนี้ โอ้ย โอ้ย อันนี้ ไม่สุดด้วย แม่จะโวยไอ้นี่ประสาทกลับซะมั้ง แย่จมูกแทนที่หัวจะพงก ไอ้ข้างล่างพงกแทน เดี๋ยวลองของว่าหน่อย จะแย่สักสามทีสี่ที มันหลับอยู่พูดได้ไม่เป็นไร ไอ้จังไร เออถ้ามันประสาทกลับอย่างนี้ต้องลองแย่ข้างล่างดูเผื่อที่หัวมันจะพังงก เอาทองมาเปลี่ยนนะเด เออมันจะได้ไม่เอะใจไง เดี๋ยวทอง เหลืองเหมือนกันไม่ใช่ทองหรอกขี้
โอ้ย ปวดมันเด้าไปหมดเลย เป็นไรวะเนี่ย โอ้ทองยังอยู่ ฟ้าสางแล้วหลานจะแต่งงานต้องรีบเอาทองไปให้หลานก่อน เฮ้ยกูไปก่อนนะ
โชคดี
ไอ้หนุนพอได้หีบทองครับ สิ่งที่เขาต้องการ ก็คือนำทองไปให้เจ้า หนุ่มบุญนำครับ
จอดได้ครับ
จะไปไหนล่ะ
ไปสาวรีป่ะครับ
ไม่ไปครับ
เฮ้ยไอ้น้ำ
เอ้า ไอ้หนุ่ม
แต่มึงจำกูได้ป่ะเนี่ย
จำได้สิไอ้หนุ่ม
เออที่จะต้องจำได้อยู่แล้วเพราะมึงใช้กูมาหาทองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ทำไมอ่ะแกได้เหรอ
เออ ก็นี่ไง นี่
เอ้ยแก
ใช่เลย
หลอกใช่ปะเนี่ย
ฮะ
หลอกใช่ปะเนี่ย
กูช่วยมึงกูช่วยมึง
แน่ใจ
เออ
เออ ขอบใจมากเนี่ย
ไม่โกหกเอาไว้เจอกันนะเดี๋ยวกูเข้าไปในเมืองก่อนครับ
เดี๋ยวฉันจะเอาทองไปให้เขา แล้วก็เดี๋ยวจะรีบไปในเมืองต่อเดี๋ยวเจอในเมืองด้วย
โชคดี เดี๋ยวเจอในเมืองนะ
เออเดี๋ยวเจอกัน เจอนี่ก่อน